สนับสนุนโดยแผ่นรองเมาส์ gaming mousepad RGB ปกติราคา 731 บาท ซื้อที่ร้าน RID HiFi ราคาพิเศษ 289 บาท สนใจสแกน QR Code ได้เลย
จงใช้สมองรับมือกับตัวเอง แต่จงใช้ใจรับมือกับผู้อื่น สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะฮะ สวัสดีวัยรุ่นรถพ่วงซิ่งทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมมีรถ Volkswagen นะฮะ Constellation นะฮะ น่าจะเป็น รุ่น 3.440 นะครับ อันนี้ผิดถูกก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้เป็นสไตล์บราซิลนะครับ วันนี้ขับขึ้นมาชมวิวบนเขานิดนึงนะ <laughs> ก็สไตล์บราซิลนะครับ ไฟ ตัดหมอกสีฟ้านะครับ กระจก ฟิล์มสี สติกเกอร์แต่ง ไฟกระจกแต่งนะครับ ท่อโครเมียมนะครับผม แล้วก็ ช่วงล่างแบบเตี้ยๆนะครับ แบบยกขึ้นได้นะครับ เอาล้อขึ้นลงได้นะครับ ช่วงล่างมีแบบเตี้ยแบบสูงนะครับ แบบออฟโรดหรือแบบเตี้ย อันนี้ตามใจชอบนะครับเนาะก็ถังน้ำมันสวยๆนะภายในก็ สวยงามอุ้ย โดนแตรเฉยเลย <laughs> นั่น สองที นะครับ ภายในก็สวยๆเลยนะครับ กระจกใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ติดบั๊กอะไรนะครับ มีโคมไฟตรงนี้ด้วยนะฮะ โคมไฟตรงนี้รู้สึกว่ากลางคืนจะสวยนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพตอนกลางคืนให้ดูครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ภาพตอนกลางคืนก็ประมาณนี้เลย นะฮะ แล้วก็แพ็กเสียงผมใช้แพ็กเสียงที่ เคยสอนลงในเวอร์ชัน1.39 นะฮะ แพ็กล้อนะครับใช้ LS Wheel Pack นะครับสำหรับยางนั้นใช้ยาง DLC นะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับว่าผมโหลดลงแต่งยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ไปดูกันเลยครับ Let's go ตกใจ ก็เอาละครับ คุณผู้ชมนะฮะ ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปเลยครับผม เปิดขึ้นมาครับผม จะมีอยู่1ลิงก์นะครับ เป็นGoogle Drive นะฮะ Google Drive กดดาวน์โหลดครับผม อันนี้ดาวน์โหลดต่อไปนะฮะ โอเค ขึ้นมาละตรงนี้นะฮะ มุมตรงนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Open Show in folder ตรงนี้นะครับ ปิดเบราว์เซอร์ออกไปนะครับ เราจะได้ไฟล์บีบอัดมา1ไฟล์นะฮะ อันนี้ห้ามลากใส่นะครับผม อันนี้ต้องใช้ไฟล์ที่อยู่ข้างในนะครับ ทีนี้หน้าตรงนี้อย่าเพิ่งปิดนะ เปิด คลิกขวาขึ้นมานะครับ ไปตรง Document นะครับ แล้วก็ ไปตรง Euro Truck ไปตรง Mod ครับ ทีนี้นะฮะ ก็เปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ ใช้นะครับ ที่เป็น SCH นะฮะ SCH เลือกทั้งหมดเลยครับผม 4 ไฟล์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ .chip ด้วยนะฮะ .sch 3 ไฟล์ .chip 1 ไฟล์นะครับผม ลากเข้าไปตรง mod ตรงนี้นะฮะ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ ปิดออกเข้าเกมได้เลยนะครับ ผมลืมเข้า Steam อีกแล้ว <laughs> รอสักครู่สักครู่นะฮะ ทีนี้นะครับ พอเข้าเกมเสร็จนะฮะ คุณผู้ชมก็ ไปตรง Mod Manager ตรงนี้นะครับ เวอร์ชันที่ผมใช้ test ในวันนี้นะฮะ เป็น 1.44 นะครับผม โอเค นี่ผมจะเอา mod ที่ผมไม่ได้ใช้ออกก่อนนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ mod ที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้จะมีอยู่ 4 ไฟล์ด้วยกันนะ 4 ไฟล์นะครับผม ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป <laughs> 4 ไฟล์นะครับ แล้วก็กด confirm ทีนี้ก็กด continue ครับผมเข้าเกมนะฮะ รอสักครู่เนาะ กดโหลดครับผม กด continue อีกทีนึง อ่ะ ทีนี้เนี่ยครับ ก็ไปตรง Truck Dealer นะฮะ แล้วก็ Mod Dealer นะครับผม ขึ้นมาแล้วนะครับ Volkswagen นะฮะ Constellation <laughs> นะฮะ นั่นแหละนะฮะ Constellation <laughs> ลองกดแต่งดูครับผม มันแต่งอะไรได้บ้างนะฮะ อันนี้เป็นหัวนะฮะ โอ้ เตี้ย ดูเตี้ยนี่เท่ดีนะฮะ ผมเอาอันละข้างล่างสุดนะครับ มันดูเตี้ยดีนะฮะ ช่วงล่างครับ 42 เดี๋ยวนะทำไมมี F1 F2 เนี่ย นี่ F3 F4 ป่ะ <laughs> ตรงนี้มันเปลี่ยนไปครับคุณผู้ชมนะฮะ ดูเปลี่ยนไปนะครับ ผมเอาเป็น6คูณ2 F2 หรือว่าเอาเป็น6คูณ4 F4 ดี เอาเป็น 2 F2 F1 F1 นี่โอ้อ่ะ ชอบแบบไหนก็ใส่สไตล์นั้นเลยแล้วกัน ผมเอาเป็น 62 F2 นะ F2 โอ้ย มาดูเครื่องยนต์บ้างนะฮะ กินข้าวเยอะจุกนะ เครื่องยนต์มีเครื่องแมนนะครับ เครื่องแมนใส่มาด้วยเนาะ อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย โมโต 24 นี่น่าจะเป็นเครื่องของเขาเองหรือเปล่า มีหลายเครื่องมาก โอ้โห เยอะเยอะมาก ผมขอเป็นเครื่องที่แรงที่สุดน่าจะเป็น 37 เปล่า นี่ไงเครื่อง VW เนี่ย เป็น เครื่องของ Volkswagen นะฮะ น่าจะใช่เนาะ มีเครื่อง 6 ด้วย 600 ผมใส่เป็น เครื่องตัวนี้แล้วกันนะครับ เครื่องโฟกนะฮะจิ้งจกร้องอีกแล้วเวลาเดิม <laughs> มาดูชุดเกียร์นะครับผม ชุดเกียร์ก็มี 10 เกียร์ 12 10 16 มีไหม มี 16 ด้วย มี 6 ด้วย อันนี้ตามใจผมเอา 10 นะฮะ 10 เกียร์ก็พอ แล้วก็ภายในนะครับ มีแบบเดียว ชุด paint job ล่ะ paint job มี skin มาด้วยนะฮะ อันนี้ตามใจชอบนะฮะ ว่าชอบสไตล์ไหนนะครับ เอ๊ะ แต่ทำไมข้างล่างตรงนี้ไม่เป็น skin หรือว่าเราเลือกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยน part น่าจะเป็น skin ขึ้นเนาะ skin ปรับสีได้ไหม ไม่ได้ครับ จะมีให้ปรับเพื่ออะไร <laughs> อ้าว บาง skin ก็ปรับได้นะฮะ อันนี้แล้วแต่ตามใจชอบนะฮะ ว่าชอบ skin แบบไหนนะครับ อันนี้ก็ได้ ขาวเขียวเนี่ย เอา อันนี้ปรับเงา โอเค ประมาณนี้ละกัน ไปดู accessory นะฮะ นี่ไงเลือกเป็น skin ได้นะครับ ตรงนี้ นี่ เอาเป็น skin ดีกว่ารอดี ตรงนี้ล่ะ นี่ครับ ใส่เข้ามาละ รอๆเลย สีเขียวนะครับผม เขียวขาว อันนี้เสาอากาศนะครับ ตามสไตล์บราซิล เอา อันนี้ไม่ใส่ ผมขอใส่ฝั่งนี้แล้วกันนะโอเค ตรงนี้น่าจะมีสติ๊กเกอร์ อ้าว ไม่ใช่ฟิล์มเหรอ โอ้ มีฟิล์มสีม่วงนะครับผม สีแดง สีเขียว เขียวต้องตัดกับ แดงดีกว่า <laughs> มันดูยังไงไม่รู้ เอาแดงก็ได้ กระจกด้านข้างล่ะ เอาไม่ใช่ นี่ไฟเหรอ ไฟครับ สีส้ม สีแดง สีเหลือง สีฟ้า ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับผม เอาสีแดงกับสีฟ้านะฮะ ไม่เอา สีเหลืองดีกว่า เหลืองกับฟ้าเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์ นั่นไงว่าแล้วเชียว สติกเกอร์ก็มีเยอะอยู่นะ เจ๋งเลยครับผม แต่ละสติกเกอร์นี่ <laughs> ให้นิ้วกลางด้วย ออกอากาศไม่ได้นะ เอาแบบไหนดี ผมขอเลือกดูก่อนแล้วกัน มันไม่ถูกใจ เอานี้แหละ สุดท้าย ตรงนี้เลือกได้นะครับ ผมเอาเป็นปริ้นเครื่องปรับอากาศครับผม นี่ ใส่เป็นสีขาวแล้วกันนะครับ สีเดียวกับหลังคานะฮะ สีหลังคา <laughs> เอาด้านข้างตรงนี้ครับผม โอ้ มีไฟด้วย ตรงนี้ละ ถังน้ำมันครับผม ถังกลมๆและถังเหลี่ยมๆนะฮะ อันนี้แล้วแต่ตามใจชอบนะครับผม ผมเอาเป็นถังกลมโครเมียมแล้วกันนะฮะ โครเมียม <laughs> ข้างตรงนี้ ใส่ไฟได้ ตรงนี้ก็น่าจะเลือกถังได้นะ อ้าว ถ้าฝั่งนู้น <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ฝั่งนี้เราเอาเหลี่ยมได้ไหม เอามียางอะไรด้วย โอเค ฝั่งนู้นเหลี่ยม ฝั่งนี้กลมแล้วกันนะฮะ ผมไม่รู้จะเลือกอะไร <laughs> โอเค อันนี้เอาเป็นปิ้นเนาะ เป็นปิ้นตรงข้างหลังตรงนี้ Air Bar Cable เนาะ อันนี้น่าจะเป็น โอ้ ถังสีแดงนี่ไม่เคยเห็นนะฮะ นี้เห็นบ่อยเอาสีแดงแล้วกันครับผมเท่ดีนะครับผม สีเหมือนถังน้ำมัน ถังน้ำมันรถไถอะฮะ <laughs> ตรงนี้ล่ะตรงนี้มีสติ๊กเกอร์ด้วยครับผมโอ้เท่เท่เท่ สุดยอดเลยครับเยี่ยมเลย ผมเอาเป็นอันนี้ละกันเนาะก็มาท้ายตรงนี้ครับไฟครับผมหมุนมามีน่าจะมีแต่งเพิ่มนะตรงนี้ล่ะนี่ไงบังฝุ่นนะบังฝุ่นหมุนมาแบบนี้นะคุณผู้ชมหมุนมาแบบนี้บังฝุ่นมีเยอะอยู่นะรูสอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่เคยใส่เนาะใส่นี้ละกันตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ท้ายครับผมอ๋อมันมีท้ายอีกอ๋อตรงนี้ท้ายจะเอาเป็นแบบนี้นะครับแบบข้อแบบนี้หรือว่าจะเอาเป็นแบบนี้ก็เท่ไปอีกแบบนึงผมเอาแบบนี้ดีกว่านะฮะ ล้อน่าจะไม่มีมาให้ครับจบนะฮะเดี๋ยวไปลงมอดล้อก็ ผมเคยสอนลงหลายๆแล้วหลายๆมอดแล้วเนาะ โอเคมาด้านข้างตรงนี้บ้างโอ้ครอบตรงนี้เหรออันนี้มันดูยังไงไม่รู้ไม่สวยครับผมชอบแบบนี้เนาะเล็กๆนะฮะ อันนี้กระจกนะกระจกด้านข้างเนาะโอเคเอาเป็นชุดปิ้นแล้วกัน มีไฟตัดหมอกสีฟ้าด้วยสวยมาก ไปดูภายในกันบ้างคุณผู้ชมนะฮะอันนี้เสาอากาศเอามาปนกับภายในทำไมเนี่ย นี่สติ๊กเกอร์นะฮะสติ๊กเกอร์มีเยอะอยู่เนาะเอาอะไรเอ่ยแล้วกัน อะไรเนี่ยอ๋อไฟนี่สีเหลืองนั่นอันที่2มั้งไฟเนาะเราเลือกไปละอันนี้สติ๊กเกอร์เนาะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้โคมไฟหรือเปล่า น่าจะใช่นะนี่โอ้โหโคมไฟ <laughs> อันนี้แต่งยิบย่อยนะครับผมจะใส่แค่3เส้นนะมาใส่ได้เยอะนะครับเยอะมากเลยแต่ดูแบบ ดูทรงแล้วเหมือนจะติ๊กยากอะดูดิ ติ๊กยากนิดนึงนะมันซ้อนกันคุณผู้ชมซ้อนกันนะ หมดละประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคเนาะข้างบนก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ กด confirm ครับผมแล้วก็กดซื้อเลยนะครับผม มีที่ว่างไหมเนี่ย มีอยู่ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันนะฮะกด Truck Manager กดไปตรงนี้ แล้วกดขับเลย เอ๊ะ เครื่องนี้ไม่มีเสียงแล้วเนี่ย งานเข้าละเดี๋ยวนะผมหา มันต้องมีสักเครื่องแหละที่มันมีเสียงอะนะฮะแต่ไฟอะไรน่าจะปกติเนาะ กดตัว O นะครับไฟฉุกเฉินสีฟ้า เดี๋ยวผมไปหาเครื่องใส่สักครู่นะ เพื่อจะได้ฟังเสียงมันนะครับ เสียงเครื่องนี้ไม่มีเสียงนะ ก็แล้วครับคุณผู้ชมครับผมก็ได้ใช้มอดเสียงนะครับจากคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวลิงก์ผม แปะไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะก็จะมีลิงก์อยู่นะครับตรงนี้นะครับมอดเสียงนะครับเวอร์ของเวอร์ชัน139นะครับใส่เข้าไปแล้วก็ปิดเปิดนะครับเป็นไฟล์ .sch เลยนะครับก็โหลดและใส่เหมือนเมื่อกี้เลยตอนต้นคลิปเลยนะครับไม่ต้องแตกไฟล์เนาะ sch เนาะก็นะครับเสียงก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังแล้วกันนะฮะ ก็คือถ้าไม่ใช้มอดเสียงตัวเมื่อกี้นะฮะ เสียงก็จะไม่ดังนะครับ เนาะก็ไฟเฟยติดหมดนะฮะ เดี๋ยวลองเทสกระจกก่อน โอเคกระจกใช้งานได้เนาะ ไฟในรถก็น่าจะใช้งานได้นะครับ โอเค ปัดน้ำฝน ได้หมด ฟังก์ชันหน้าจอก็ใช้ได้กดตัว I พวงมาลัยก็พับได้ โอเค ล้อก็เอาขึ้นได้นะ กดตัว U เนาะ ล้อข้างหลังก็จะลอยขึ้นไป แต่เสียงลมนั้นติดบั๊กนะฮะ เสียงลมติดบั๊กเนาะ เสียงลมเวลากดตัว U อ่ะ มันจะติดบั๊กนิดนึงนะฮะ มันไม่นิดหรอก ไม่มีเลย <laughs> เสียงเนี่ย เสียงลมเบรกไม่มีครับ โอเค เพราะว่าเราใช้แพ็กเสียงเพิ่มมันก็เลยเป็นแบบนี้ โอเคเนาะก็สำหรับรถคันนี้นะครับ มันเป็นของเวอร์ชั่น 1.44 นะฮะ มันก็แพ็กเสียงมันไม่มีนะครับ งงมากเลยไม่มีเสียงนะ <laughs> ก็วิธีการแก้ก็คือใส่แพ็กเสียงเอานะครับ แพ็กเสียงเครื่องเอานะครับ ล้อกระทะนี่ผมใช้เป็นของ LS Wheel Pack นะฮะ แล้วก็ยางมิชลินนั้นเป็นของ DLC นะครับ โอเคเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ รถคันนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากมีคำพูดไหนที่ไม่สุภาพก็ต้องขออภัยนะคำพูดไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ